โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Slendytubbies นะครับผม โอเค เกมนี้ก็น่าจะเคยคุ้นหูกันอยู่นะว่าเป็นเกมอะไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไม่รีรออะไรมากครับ เราเข้ากันเลยครับ ส่วนเราจะเข้ารับเราเข้ามาเล่นหลายคนครับ เผื่อแก้เหงา ประเด็นก็คือกูกลัวนั่นเอง <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราเอาเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนั่นเอง โอเค เดี๋ยวดู โอ้โห เซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็มีคนเล่นนะครับ บางครั้งผมเจอคนไทยนะ เดี๋ยวเราเอาห้อง สี่ทับหกเลย โอเค คนเยอะดีครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มเกมครับผม เก็บคัสตาร์ดห้าชิ้น ทั้งหมดห้าชิ้น โอเค จัดไปครับ ก็อาจจะเมาเมาหน้าจอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันหันเร็วมากครับ ดูนี่ <laughs> โอ้โหสามร้อยหกสิบองศา เฮ้ยเพื่อน โอ้โห อยู่ใกล้เชียว โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาคัสตาร์ดให้นะเพื่อน รออยู่โอ้โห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 เกิดมากูก็เจอเลยชิบหาย อย่ามาใกล้กูนะเว้ย โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยกูด้วย ตามกูมาไหม ไอ้เพื่อนเพื่อนมึงทำอะไรเนี่ย มันตามมาแล้วเพื่อน โอ้หายไปแล้ว โอ้โห หายไปไวมากครับผม อันนี้ก็คือเพื่อนเรานะโอ้ย มันมาแล้วมาแล้วโอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห ใครโดนไปบ้างวะเนี่ย ตายสองนะครับผม โอเค แม่งโฆษณามา ตกใจหมดเลยนึกว่ามันจะ jump scare ครับผม โอเค เพื่อนเราตายไปแล้วสองตัวเนี่ย สงสัยเน็ตเขากากครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ไอ้ตัวม่วงครับ มันก็ไม่ตามเรามาแล้ว เดี๋ยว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 เมื่อกี้กรีดอย่างลั่นเลยชิบหาย โอเค เดี๋ยวเราตามถนนไปนะครับ คัตตานี้มันน่าจะอยู่เออแถวถนนนะครับผม ต้นไม้มีไหม น่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวเราตามถนนไปเลยนะครับผม โอเค เฮ้ย เฮ้ย ระแวงไว้ ระแวงไว้ <laughs> ตอนนี้ผมหมุนหน้าจอทั่วเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราตามถนนไปนะครับ เผื่อจะเจอกับเขาบ้าง เออ ไม่ใช่ผีนะ <laughs> คัตตาร์ดเออ มันให้เก็บนะครับผม โอ้โห โคตรมึนหน้าจอเลยตอนนี้ โอเคนั่นไงเพื่อนเรา เพื่อนเรานี่เป็นคนรัสเซีย ฮัลโหลเพื่อนว่าไงเพื่อน What's up What's up man ฮัลโหลมึงส่องอะไรข้างบนเนี่ย โอ้โห หน้ามึงนี่น่ากลัวกว่าผีนะเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไปไหนดี อ้าว ออกเกมซะงั้นปะโถอะไรเพื่อนเพิ่งเข้ามาเองออกเกมไปซะแล้ว โอเคนะครับ น่าจะเหลือเราคนเดียวครับในเซิร์ฟเนี่ย โอเค ถ้ามีเพื่อนนะมันจะขึ้นชื่อเลยนะครับ เป็นชื่อสีเขียวๆนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่เจออะไรเลย เดี๋ยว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 เป็นการเปิดคลิปที่ <laughs> เปิดปุ๊บนี่แม่งเล่นเลยครับ ไม่มีการตั้งตัวเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ เอาดีๆแล้วเว้ย คัตตาร์ดอยู่ไหน ตอนนี้ โคตรลำบากแล้วหน้าจอนี้มีแต่หมอก เห็นเป็นหมอกขาว โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติคัสตาร์ดมันจะอยู่นี้นะทำไมมันไม่มีวะ เอ้ยตัวม่วงตัวม่วงตัวม่วงโอ้โหโอ้ โอ้โห นี่คือผมยังพอใส่หูฟังข้างเดียวนะครับ ข้างหนึ่งเอาไว้เก็บเสียงครับก็เลยได้ยินข้างเดียวเออก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เนาะว่าไหม โอ้ตามกูมาไหมเนี่ย โอเค ฉันจะไม่ยอมตายง่ายหรอกเว้ย โอเคนะครับผม แล้วเราหาต่อไปเลย ในเซิร์ฟนี่ก็มีกูคนนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ย กี้ทำไมล่ะลูกหิวนมก็ไม่บอก โอ้ เฮ้ยแถวนี้มันน่าจะมีนี่หว่ามันหายไปไหนหมดวะ ชิบหายแล้ว ลากกูคนเดียวเนี่ยเพื่อนเราเก็บไปหมดหรือเปล่า ไม่รู้นะผม แม่งซ่อนโคตรยากเลยเชี่ย เจออันนึงก็ดีเถอะ ยังไม่เจอสักอันเลยนะผม เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เก็บไปเยี่ยมเหลือสี่อันนะครับผม เรื่อยๆไว้เรื่อยๆ ตอนนี้เราโอ้ยโอ้โห เย็ดแม่ง ถ้าคำหยาบนี้ก็ขออภัยนะครับ มัน jump scare ผมแล้วเมื่อกี้ ตัวตัวแดงครับผมตัวแดงนี้น่าจะไม่หลอกเราใช่ไหมโอ้โหโอ้โห โอ้ลำโพงกูจะแตกไหมเนี่ย เสียงมึงนี่ เอาเสียงมาแต่ไหนเออ โอเคครับผม สองสองอันนี้มันก็เริ่มโหดแล้วมันเริ่มไล่เรานะครับผม ถ้าไม่เชื่อมันไม่เชื่อมันก็ตามติดโอ้โหโอ้ โอ้โฆษณาอีก มาไวเกิน โอ้โห game over เลยชิบหาย ขนาดเล่นนี้ก็ โหดเกินเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม มันเข้าออกกันนะเออให้ผมไล่เก็บคนเดียวนะผม อ้าวคราวนี้เซิร์ฟไม่มีเลย โอเคโอเคโอเค ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับตอนนี้ เซิร์ฟเวอร์หายไปหมดเลย อ่ะมาแล้วครับผม หกเต็มหกโอ้ห้องเต็ม เอาห้าก็ได้เออ หกคนพอดีครับเต็มเซิร์ฟเลยคราวนี้ <laughs> โอเคโอ้โหชิบหาย ตอนค่ำด้วยมึงเอ้ย เอ้ยกูต้องตามเพื่อนไปละ โอเคเพื่อนเพื่อน เราต้องจับกลุ่มกันนะเพื่อนไม่งั้นหลงแน่นะเว้ย โอเค ฮัม บางครั้งนี่ก็มีคนไทยเปิดเซิร์ฟมาผมผมเคยเจออยู่นะโอเคตอนโหลดมาแรกๆเนี่ย โอเคเกมนี้ผมเพิ่งได้เล่นวันสองวันนี้เอง โอเค ก็บังคับอะไรเริ่มได้แล้วล่ะเออ เดี๋ยวตอนนี้ เฮ้ยเสียงหายไปไหนวะ เอาชิบหาย ตอนนี้คือไม่ได้ยินเสียงเลย โอเคนะผม เมื่อกี้นี้มีปัญหานิดหน่อยครับ คือเสียงเกมไม่มีนะผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นใหม่ เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันเออ คราวนี้เรามาคนเดียวนะครับ ไปเล่นคนเดียวเว้ย ตอนกลางวันนี่แหละเออ กลางคืนหายากชิบหาย โอเคครับ คือเวลาเล่นนี้มันอาจจะเสียงหายนิดนึงนะครับสำหรับออนไลน์เนี่ย อ่า มาก็เจอเลยเว้ย โอเค ได้คัตตาร์ดแล้วอันนึง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผม หาทางไปก่อนนะครับ โอเค หลบหลบตัวม่วงเนี่ยเออ ตอนที่เราเล่นออนไลน์ครับ คือมันจะเลือกตามคนหนึ่งครับ ไอ้ผีตัวม่วงๆเนี่ยเออ มันจะไม่ใช่ตามแค่เรานะ เออ แต่ว่าเราเล่นคนเดียวนี่มันตามเราทั้งเกมแน่นอนนะครับผม โอเค ตรงนี้เราน่าจะเก็บไปแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมกลับไปทางเดินแล้วกัน โอเค ทางเดิมไม่ใช่ทางเดิน โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็มาทางเดิมครับ อ๋อ เจออีกอันละ ป๊าบ แดกไปเหลือแปดอัน เอาดี เอาดี โอเคครับ เมื่อเราเก็บคัตตานี้มันก็จะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะ พูดจริงๆนะ เคยเล่นแล้วนะครับ โอเค สาวแปลกๆมาแล้วโว้ย โอเค ไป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  เหมือนใครตามเรามาเลยนะ เออ ได้ยินเสียงไหม ชิบหาย หรือว่ากูระแวงไปเองวะเนี่ย โอเคนะครับ เนี่ยจะเป็นเสียง โว้ยโว้ย โอ้ มึงวาร์ปมาแต่ไหน ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น กรีดสลั่นเลย มึงไปหัดร้องไมค์มาแต่ไหนกรีดสลั่นชิบหาย โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้มันน่าจะตามเรามาครับ แน่นอนกูไม่อยากหันหลังเลยชิบหาย โอเค เดี๋ยวเราไปทางเดินครับ ทางที่เราเคยมา โอเค ตอนนี้ก็เดินมั่วครับ คือกูเพิ่งเก็บได้สองอันเองมันก็โหดไปไหนวะเนี่ย โอเค ทางเก่านี่ว่าชิบหาย โอเค นี่เป็นทางเก่านะครับผม ตามกูมาแน่นอนเนี่ย อีม่วงๆเนี่ย โอเค มันไปแล้วไปแล้วเว้ย ไปแล้ว โอเคนะครับผม เอ้ย เอ้ย อะไรวะเนี่ย มึงจะโหดไปไหน โอ้โห โอเค จบก็จบวะเออ ผีโคตรโหดเลยครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดซับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมครับ โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปครับ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ครับ โอเค ใครอยากเล่นก็สามารถมาเล่นได้นะ ผมแนะนำให้เล่นกับเพื่อนครับ คือจะได้ไม่ร้อน เออ คนเดียวนี่มึงเจอแน่นอนแหละ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ ไปละ